บริเวณวัดไทยกุสินารา อากาศวันนี้ เย็นสบาย สิบเอ็ด องศาแต่ก็ดีไม่มีหมอกไม่มี ถือว่า อากาศเริ่มจะอุ่นขึ้น อุ่นขึ้น เป็นปกติอินเดีย กุมภามีนากุมภาก็ยังเย็น มีนาก็จะเริ่ม อุ่นขึ้นแล้วก็ เมษาก็จะ อากาศที่จะ ร้อน ช่วงนี้ก็ยัง มีความ เปลี่ยนแปลงในภูมิอากาศ ภูมิประเทศ ถือว่าอากาศ ดี เจดีย์ เสริมราชศรัทธา ที่ประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุ ด้านใน มีพระบรมสารีริกธาตุที่เราเก้า ได้นำมาประดิษฐานแล้วก็สร้าง เจดีย์ ซึ่งเป็นของแท้ที่ ได้ถูกแบ่งไป ประเทศไทยสมัยรห้า แล้วก็ รเก้าท่านก็ได้นำกลับมา ประดิษฐานที่ เจดีย์แล้วก็ได้สร้าง เจดีย์นี้ เพื่อเป็นตบูชา หรือว่าเป็น สถานที่ สำคัญ เป็น สมัยที่ได้นำ เจดีย์ มาสร้าง